สวัสดีครับพี่น้องชาวโลกสำบายดี มื้อนี้ผมก็มีคำถามพี่น้อง ว่ามื้อนี้มันเป็นวันพระแม่นอยู่บ่หรือว่าบ่แม่น ตอนนี้ผมสิเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้มีปฏิปฏิทินจีนกับปฏิทินไทยอะไรอย่างไรเนี่ย วันพระไม่ตรงกันวันนี้ครับ อันนี้คือปฏิทินจีนนะพี่ พี่น้องพี่น้องแม่นพี่ อันนี้คือได้มาจากแมคโครเลย วันที่สิบเก้าเนี่ยเป็นวันพระนะครับนี่ แต่ว่าแรมสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ดครับ อันนี้เป็นปฏิทินจีน อันนี้คือเป็นวันพระได้มั้ยนี่ ไอ้ยืนยันอีกอันนึงครับ ของบริษัทโค้กครับที่มาแจกเป็นออกแนวจีนด้วยกัน สิบเก้านี่ครับ เป็นวันพระครับ คือกันกับตัวนี้ แต่แต่ งงครับพี่น้อง ตัวนี้ของอะไรนี่ ของน้ำดื่มรีเจนซี่บอก แต่สิบเก้านี่บ่แม่นวันพระพี่น้อง เป็นมื้ออื่นยี่สิบ งงในบาทนี่พี่น้อง งงในบาทนี่ ว่าตัวใดถูกต้อง แต่ส่วนมากผมก็เบิ้งตัวนี้ครับ คู่มือจีกจีกแล้วก็เบิ้งคู่มือไม่ได้ค่อยเบิ้งตัวอื่น แล้วก็มามันก็มีอีกบาทนี้ ของอะไรนี่ สำนักงานประกันสังคมพี่น้องเอ้ย วันที่ยี่สิบคือขันของสำนักงานประกันสังคมพี่น้อง อ่ามีอย่างอีก แลคตาซอย แลคตาซอยนี่ก็ยี่สิบพี่น้องเอ้ย ยี่สิบ ยี่สิบเป็นวันพระมื้ออื่นแลคตาซอย นั่นมาหลายยี่ห้อได้นี่ มาอีกของ ไทยไทยเครดิต ยี่สิบคือกันพี่น้อง ยี่สิบ บาทนี้ก็มาของไทยประกันชีวิต ก็ยี่สิบครับเป็นวันพระแต่ว่าซีนก้อนๆเนี่ยตรงกันหมด แต่มาแปลกซีนนี้ คือบ่ตรงกัน และต่อไปนี่คือผมไปเบิ่งข้างหน้าล่วงหน้านี่ คือไม่ตรงกันเลยครับ หลังจากนี้นะ วันเข้าพรรษาก็เป็นวันที่ห้าในตัวนี้นะ แต่วันที่อันนั้น พวกนั้นคือวัน วันที่อะไรเนาะเข้าพรรษา แม่นบอก ตัวนี้บอกวันที่สี่ครับตัวนี้ ตัวนี้วันที่สี่ว่าพิษ เดี๋ยวให้เบิ้งครับเดี๋ยวให้เบิ้ง เฮ้ย อาสาครับ อาสาฬหบูชาวันที่สี่นะ เข้าพรรษา วันที่ห้าครับ ปฏิทินนี่ได้วันที่ห้า แต่ผมผมใช้เบิ้งนี่ เนี่ยเอามันตัวใหญ่ปฏิทินแลคตาซอย อาสาวันที่ห้าเด้พี่น้องเอ้ยแลคตาซอยนี่ วันที่ห้า วันที่หกเข้าพรรษาได้ตัวนี้ แล้วที่เข้าเมื่อใดบัดนี้ เห็นบอก ผู้รู้ช่วยมาตอบพี่นะครับผมกัดสงสัยสำนี้ละพี่น้องไปก่อน ไหว้พระไปแล้วครับมื้อนี้ ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ